ปัญหาคุณแม่ลูกสองอะค่ะมันก็จะมีปัญหาหน้าท้องเลยอยากดูเราเห็นรีวิวเยอะเรารู้สึกมั่นใจแต่ที่นี่ว่าสะอาดปลอดภัยแล้วตื่นเต้นมากแต่ว่ามั่นใจสุดๆ สวัสดีค่ะชื่อเบียร์นะคะมาจากดูไบค่ะ วันนี้มาดูดไขมันแขน หน้าท้องและต้นขาค่ะ ปัญหาคุณแม่ลูกสองอะค่ะมันก็จะมีปัญหาหน้าท้องเลยอยากดูด ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกตื่นเต้นมากแต่ว่ามั่นใจสุดๆ เราเห็นรีวิวเยอะเรารู้สึกมั่นใจแต่ที่นี่ว่าสะอาดปลอดภัยแล้ว มั่นใจกับที่นี่มากๆค่ะ ไม่ต้องคิดนานค่ะเข้ามาที่นี่จบที่เดียวค่ะ